เรื่องที่2เนี่ย basic ฟุตบอลนะครับก็ยังมีคนเข้าใจบอกว่าบอลบ้านเราเนี่ย basic ดีนะอันนี้ผมขอเถียงเลยนะครับโค้ชที่เคยได้รับคำชื่นชมสมัยที่ทำทีมใหม่ๆครับชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยปรากฏว่ามาเที่ยวนี้โดนถล่มไม่เหลือชิ้นดีเลยครับสำหรับเซอร์เด็ดนะครับการเล่นภายใต้แรงกดดันนักเตะของเรายังสู้เขาไม่ได้ต้องยอมรับว่าลีกนักเรียนของเราเนี่ยยังใช้ทีมจากโรงเรียนมาแข่งขันกันอยู่ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับอันแน่นอนว่าในคลิปนี้จะมาพูดถึงเบื้องหลังของน้องช้างศึกชุด U17 กันหน่อยนะฮะก็ปิดฉากทัวร์นาเมนต์บอลชิงแชมป์เอเชียไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะฮะก็จบผลงานด้วยแบบแพ้รวดนะครับจบโป๊ยของกลุ่มนะครับครบเซตใส่สูตรผูกท้ายเลยนี่นะฮะก็เกมสุดท้ายนี่แพ้กับทีมชาติจีนไป0-2นะครับในสภาพที่แบบต้องบอกว่าทรงไม่ได้เรื่องเลยนะครับต้องว่าอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมฮะ ใครได้ดูบ้างเกมนี้ครับคุณผู้ชมครับนอกจากจะหงุดหงิดเรื่องของภาพกระตุกนะครับทางเพจช้างศึกนะฮะที่ดูไปหงุดหงิดไปนะครับจนถึงขั้นว่าต้องเปลี่ยนไลฟ์ใหม่เลยนะฮะ แล้วก็หงุดหงิดฟอร์มของน้องด้วยนะครับนะฮะคือผมก็เข้าใจแหละนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันไม่มีความหมายอะไรแล้วนะครับเพราะว่ามันก็ไม่มีผลอะไรเพราะว่าตกรอบทั้งคู่แล้วด้วยนะครับ เพียงแค่ว่าเกมนี้แฟนๆอยากจะเห็นน้องๆเนี่ยนะครับเล่นให้มีทรงหน่อยนะครับให้คึกมากกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะครับเห็นการเปลี่ยนแปลงมากกว่าเดิมนะครับแต่ปรากฏว่าโดนทีมชาติจีนสอนเชิงซะอย่างนั้นนะครับนะฮะรูปแบบเป็นรองทั้งเกมนะครับโดนขยโยกทั้งเกมนะครับชนิดที่ว่าหาจังหวะเข้าทำแทบไม่ได้เลยนะฮะไม่มีไอเดียไม่ได้เห็นแบบเกมรุกอะไรของเราเท่าไหร่เลยนะครับซึ่งภาพที่เหล่ายูทูบเบอร์บอลไทยอวยนักอวยหนานะครับเมื่อก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์เนี่ยว่าชุดนี้แหละความหวังนะครับ คือถามหน่อยว่านะครับหวังอะไรนะครับเพราะว่าเกมนี้เองเนี่ยที่ไม่มีความกดดันอะไรนะครับแล้วเราก็มองว่าจีนเนี่ยมาตรฐานใกล้ๆเราเนี่ยนะครับเราแทบจะไม่เห็นความใกล้เคียงที่ชุดนี้เนี่ยจะไปบอลโลกเลยนะครับนะฮะ ก็คือบอลไม่มีทัศนคติเลยนะครับนะฮะใจไม่ได้นะครับ basic ไม่ผ่านนะครับ ก็คือต้องบอกว่าแทบจะข้อผิดพลาดเยอะมากแล้วก็อะไรไม่ได้เลยนะครับ <laughs> คืองงเหมือนกันว่าก่อนอันนี้เนี่ย ทรงมันดีกว่านี้นะแล้วมาใหม่ทัวร์นาเมนต์นี้นี่มันเละเทะแบบนี้นะฮะก็งงมากนะครับทีนี้เนี่ยไปว่ากันที่เรื่องว่าเราขาดอะไรไปบ้างเนี่ยผมลองไล่เรียงมาเป็น3หัวข้อใหญ่ๆแล้วกันนะครับว่าในฟุตบอลเอเชียเนี่ยเรายังขาดอะไรอยู่นะครับ เรื่องแรกนะครับเรื่องของเรี่ยวแรงนะครับเรื่องของความฟิตนะครับแรงหมดอะไรประมาณนี้นะครับมันคือปัญหาใหญ่เลยนะครับ เกมนี้เนี่ยสังเกตได้ว่าจีนเนี่ยเขาวิ่งเยอะแล้วก็วิ่งมันมากนะครับนะฮะโดยเฉพาะแข้งเบอร์2นะครับที่ยิงประตูที่2นะฮะแบ็คขวานะครับโอ้โห เขาเรียกว่าวิ่งตับแลบทั้งเกมนะครับไม่หมดด้วยนะก็คือบอลวัยรุ่นเนี่ยเรื่องแรงเนี่ยมันต้องเป็นหัวใจหลักเลยนะครับไอ้เรื่องความเฉียบขาดไอ้เรื่องของไม่แม่นแท็กติกเนี่ยมันก็ว่าอีกเรื่องนึงเพราะว่ามันมีความผิดพลาดกันได้เพราะเป็นบอลแบบเยาวชนนั่นเองนะครับแต่ปรากฏว่าของเราเนี่ยมันยิ่งเล่นยิ่งหมดนะครับสไตล์แบบ ชอบเกมรุกนะครับแต่พอเล่นเกมรับเนี่ยไม่มีแรงที่จะลงมาช่วยไล่กันนะครับนะฮะไม่ได้เรื่องเลยตรงนี้นะครับไม่มีแรงที่จะวิ่งตามบอลนะครับไม่มีแรงที่จะวิ่งไล่บอลนะครับไม่มีแรงที่จะประกบตัวนะครับปิดพื้นที่อะไรเงี้ยหายไปหมดเลยนะครับก็คือเกมรับไม่ได้เลยชุดนี้นะครับต้องบอกอย่างนั้นนะครับเรื่องนี้มันต้องด่ากันทั้งระบบนะครับเพราะว่าชุดใหญ่ก็เป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นไม่วิ่งไม่ไล่บอลนะครับไม่ทำทางวิ่งตัวเปล่าไม่มีนะครับไม่มีความเข้าใจเกมอะไรไม่ได้เลยนั่นเองนะครับผมมองว่าอย่างนี้เลยนั่นเองนะฮะเพราะว่าชุดใหญ่ก็ทรงๆนี้นะครับ70นาทีนี่ต้องลุ้นกันนะครับว่าจะมีแรงเหลือหรือเปล่านะฮะเรื่องที่2เนี่ย basic ฟุตบอลนะครับก็ยังมีคนเข้าใจบอกว่าบอลบ้านเราเนี่ย basic ดีนะอันนี้ผมขอเถียงเลยนะครับ ดีก็ผีอะไรครับคุณผู้ชมเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า basic เนี่ย แบบบอลนักเรียนที่เราเอามาใช้ในรายการนี้มันใช้ไม่ได้นะครับนะฮะ ก็คือจับบอลลั่นเป็นวานะครับส่งบอลระยะ10หลาส่งทีแรกไม่แม่นปุ๊บเนี่ยครั้งต่อไปแบบไม่กล้าส่งแล้วนะครับก็คือ ลูกจินตนาการนี่แทบไม่เห็นเลยนะครับ ออกบอลมั่วนะครับที่เห็นจะใช้ได้หน่อยก็มีปรเมศละอองดีนะฮะที่พอจะหวือหวาหน่อยแต่ว่าน้องเองก็เล่นแบบเดียวดายไปหน่อยนะครับเพราะว่าโดนประกบติดแล้วที่สำคัญเป็นบอลเด็กด้วยนะครับไอ้เรื่องของที่จะความเข้าใจเกมสูงจะวิ่งหนีตัวประกบนะฮะจะสลัดตัวประกบได้เนี่ยมันก็ยากหน่อยนะครับทำให้มันก็ต้องมีเพื่อน support ด้วยนะครับไปให้เขาลากเลื้อยอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะฮะก็พอจะมีทรงบ้างแต่ว่ามันแค่คนเดียวนะครับเท่ากับว่า จบทัวร์นาเมนต์นะครับผลงานจบบ๊วยนะครับยิงไป2ประตูเสีย9นะครับ0แต้มลบ7นะครับเละเทะของกลุ่มเลยนะครับ <laughs> ในรายการนี้นะฮะ ก็ ชิงแชมป์เอเชียปีหน้าทำใจเลยนะครับว่าน่าจะเจอสายโหดแน่นอนนะครับเพราะว่าตกรอบแรกแบบนี้เนี่ยเขาจะเอาผลงานอย่างเงี้ยไป อยู่ในโถ4ด้วยนะครับในเที่ยวหน้านะครับแต่อย่าลืมว่าต้องผ่านรอบคัดเลือกให้ได้ก่อนนะอย่างไรแล้วนะครับอย่าเพิ่งมองไปถึงชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายปีหน้านะครับแล้วก็แน่นอนว่านะครับเซอร์เด็ดเนี่ยโดนสาปส่งนะครับในคอมเมนต์เนี่ยโอ้โหนะครับจัดกันเละเทะเลยนะครับพูดถึงโค้ชทุกเพจนะครับนะฮะที่ผมเข้าไปดูนะครับไม่รู้ว่าจะได้ทำงานต่อหรือเปล่านะครับจากฮีโร่นะครับโค้ชที่เคยได้รับคำชื่นชมสมัยที่ทำทีมใหม่ๆครับชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยปรากฏว่ามาเที่ยวนี้โดนถล่มไม่เหลือชิ้นดีเลยครับสำหรับเซอร์เด็ดนะครับ แฟนๆฮือไล่กันทั่วทุกสารทิศจริงๆนะครับหลังเกมเซอร์เด็ดพูดถึงระบบบอลบ้านเราเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นเรื่องจริงทั้งนั้นนะครับแม้ว่าเซอร์เด็ดเองจะทำผลงานได้ไม่ดีนะครับแล้วก็พาน้องๆตกรอบแบบไร้ทรงอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าได้ดูบทสัมภาษณ์ตรงเงี้ยทุกคนก็จะเห็นว่านี่คือเรื่องจริงทั้งหมดของฟุตบอลไทยนะครับที่ ระบบของเยาวชนบ้านเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรายังไม่มีการวางโครงสร้างและทำให้เราเองเนี่ยตามหลังหลายๆชาติอยู่นั่นเองนะฮะเซอร์เดชบอกแบบนี้ครับขอโทษแฟนบอลนะที่ไม่ประสบความสำเร็จนะสำหรับการแข่งขันระดับเอเชียเที่ยวนี้นะฮะเราอาจจะมั่นใจเกินไปว่าเรามาเล่นเกมรุกใส่เขาแต่ปรากฏว่าเราเจอทีมแข็งแรงแล้วก็แข็งแกร่งกว่าในเรื่องของสภาพร่างกายพอร่างกายของนักเตะเนี่ยโดนปะทะมากๆหรือว่าใช้แรงมากไปแล้วเนี่ยทำให้เรื่องของแท็กติกที่วางไว้เนี่ยมันทำได้ลำบากนะรวมถึงเกมนี้เนี่ยกองหลังของทีมเรามีอาการบาดเจ็บแล้วก็มีการป่วยจากอาหารเป็นพิษด้วยทำให้ต้องปรับระบบกันแล้วก็ทำความเข้าใจกันพอสมควร เซอร์เดชบอกอีกว่าเรามาเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเป็นระดับเอเชียเนี่ยเชื่อว่านักเตะได้เรียนรู้แล้วก็รู้ถึงศักยภาพว่าต้องกลับไปแก้ไขปรับปรุงอีกพอสมควร อยากให้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลรัฐบาลนะครับหรือว่าหน่วยงานต่างๆหันมาปรับโครงสร้างเยาวชนของเราใหม่ไม่งั้นเราจะยังสู้เขาไม่ได้นะพอเรามารายการนี้เห็นได้ชัดเลยว่าทุกทีมมีความเป็นมืออาชีพมากทั้งการเตรียมทีมแล้วก็เรื่องต่างๆซึ่งเรายังห่างไกลพวกเขาอยู่เราต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะตามพวกเขาให้ทันนะแล้วก็ตอนเราเล่นในรายการอาเซียนเนี่ยเราเซตบอลได้แบบสบายๆนะแต่พอมาในระดับเอเชียแล้วเนี่ยคู่ต่อสู้กดดันเราหนักมาก ทำให้เราต่อบอลไม่ได้นะครับแล้วก็กลัวที่จะต่อบอลด้วยเราต้องเลือกที่จะเตะบอลยาวทิ้งออกมา การเล่นภายใต้แรงกดดันนักเตะของเรายังสู้เขาไม่ได้ต้องยอมรับว่าลีกนักเรียนของเราเนี่ยยังใช้ทีมจากโรงเรียนมาแข่งขันกันอยู่ แต่หลายๆชาติเขาใช้ระดับสโมสรอาชีพมาแข่งขันกันแล้วทำให้ความแตกต่างทั้งเรื่องของความแข็งแกร่งความแข็งแรงสปีดบอลความคิดแล้วก็ร่างกายเรายังทำได้ไม่ดีและต้องไปปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปนะครับโอ้โห มันก็ปรากฏว่าเป็นพูดถึงภาพกว้างเลยนะครับนะฮะไม่ใช่แค่ทีมชุดนี้นะครับว่าโครงสร้างของเยาวชนที่ส่งต่อกันมา <laughs> ไม่มีโครงสร้างเลยว่างั้นเถอะนะครับเราไม่มีในจุดนี้ทำให้เราเองก็ตามหลังชาวบ้านเขาเยอะเลยนะครับนะฮะถ้ายังไม่มีความร่วมมือกันของหลายๆฝ่ายเนี่ยบอกได้เลยว่า มันค่อนข้างที่จะยากนะที่เราจะมาต่อกรเขาได้นะครับโดยเฉพาะกับน้องๆชุด U17 แบบนี้นะต้องยอมรับเลยนะครับว่าเราเป็นรองเขาทุกอย่างนะครับอันนี้เป็นมุมมองของเซอร์เด็ดนะก็ต้องรอดูกันต่อนะครับว่าสมาคมจะมีแผนงานอะไรต่อไปแล้วก็เรื่องของโค้ชด้วยนะครับว่า จะเอายังไงกับเซอร์เด็ดดีนะครับหรือว่าจะขอ fade ตัวไปเลยนะครับนะฮะไม่ได้ทำทีมต่ออะไรไปแล้วก็รอดูแล้วกันเชื่อว่าต้องขยับกันแล้วนะครับสำหรับชุด U17 เพราะว่า U17 จะมีชิงแชมป์โลกอีก4ครั้งนะเราพลาดไปแล้ว1นะครับฉะนั้นแล้ว เราต้องเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวมันจะแข่งปีต่อปีแล้วนะครับยาวๆอีก4ปีต่อจากนี้นะฮะฉะนั้นแล้วต้องลุยกันแล้วนะครับแล้วก็ต้องปรับกันแล้วไม่งั้นเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าไปแบบนี้นะครับก็ไปเป็นสมันน้อยให้เขานั่นเองนะคุณผู้ชมฮะนะฮะก็ต้องยอมรับเรื่องตรงนี้นะครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ